ยึดทรัพย์บังคับคดีหลังจากชนะคดีแล้วท่านคิดว่าจำเป็นต้องเป็นทนายไหมฮะ ทนายเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์ยึดทรัพย์ใช่ไหม ไม่ใช่ การว่าความในศาลจะต้องมีใบอนุญาตว่าความจากสภาทนายความที่ต้องเล่าเรียนศึกษาและผ่านรู้กฎระเบียบของวิธีพิจารณาคดีความอาญาความแพ่งนู่นนี่นั่น การยึดทรัพย์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นทนาย เป็นผู้รับมอบอำนาจจากโจทก์ที่ไปตั้งเรื่องเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อจะยึดอะไรพาไปยึดอะไรสำคัญที่สุดคือต้องเชี่ยวชาญหาทรัพย์สินที่ซ่อนไว้ ถ้าเจอก็ยึดไปแล้วไม่มีปัญหา แต่ที่มีปัญหาคือหาไม่เจอว่าซ่อนไว้ที่ไหน สรุปเจ้าหน้าที่ยึดทรัพย์ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทนาย แต่จำเป็นที่จะต้องมีความเชี่ยวชาญในการหาทรัพย์สินของลูกหนี้ที่ซ่อนไว้และเอามายึดให้เจอกับมีความรู้ว่าจะยึดอะไรก่อน จะยึดอะไรหลัง เช่น ลูกหนี้ที่เป็นบริษัท ยึดที่ตั้งทำการบริษัทก่อน หรือคุณจะยึดที่ดินที่ติดจำนองก่อน ที่ดินที่ติดจำนองถ้าขายได้แบงก์เอาไปหมดไม่เหลืออะไรเลย คุณยึดทรัพย์ที่ตั้งทำการ มันมีแต่โต๊ะเก้าอี้ขายไม่ได้เงิน ยึดทรัพย์เสร็จบริษัทปิดกลายเป็นหนี้เสียอะไรอีก ความรู้เหล่านี้ครับ มันมีมุมมองเยอะเลย มันไม่มีกฎตายตัว แต่มันต้องใช้ความเชี่ยวชาญ ฝากติดตามครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ ใครอยากจะปรึกษาอะไร ว่ายึดอะไรก่อน ลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามา คิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเจ้าหนี้อื่นๆที่กำลังประสบปัญหาอยู่ด้วยครับ